หนวดหมึกเนาะ สดน้ำนะ หมดผักชีเข้าไป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเนาะมื้อนี้ มาพบมาพออีกแล้วครับช่องบ่าวใบ้บ้านนา มื้อนี้ได้ ตำหนวดหมึกพี่น้อง มาสู่พี่สู่น้องกินเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคน
หนวดเป็นไง
หนวดมากไง ตามเต็มถาด มาสองคนกับพี่อ้ายคือเก่าพี่น้อง
ผักแก้มพี่น้องผักชีลาว
ตำเฮาตำใส่ ผักหอม ผักชีแล้วก็ ผักต่างสายพี่น้อง ส่วนแก้มเฮาก็มีหยังไง
ผักชีลาวพี่น้อง
ผักชีลาว
แล้วก็ สลัด
สลัด
ก็ผักหอมป้อมผักหอมใบ ใบเลื่อย
หอมใบเลื่อย มาพี่น้อง
มาพี่น้อง
กินน้ำกัน
จวด
แซ่บๆเนาะ ก่อนที่ไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาตัวนี้
กดกระดิ่งนะพี่น้อง
บด
แจ้งแจ้งเตือนรอบหน้า
กดกระลงไว้โหลดพี่น้อง
ลง
มันจังป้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 งเวลาลงเนาะจังเห็น <laughs> จังได้ยินกดกระดิ่งแล้วปิ้งปิ้งก็คอยบ่ได้ยิน
หนวดเป็นไง เห็นบ่ อืม นัว นัวปลาแหลก
อืม ตำจะปลาแดก
อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อใครอยู่ไกล กินกันมา
อืม
เผ็ด
รสชาติครับเนาะ เอาแบบนี้ อืม หนวดยังไงเนาะ
เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย หนวดปักไง
หอมหน่อย
ครับ
จำให้ยังบ่พอมันกินแก้มอีก อืม อืม ชี ผักชีลาวบ้านเฮา
ผักก็มีแต่แนวงาม
ยุบก่อน
โอ้หอมใบเลื่อยมา
อืมฮึ
ยุบใส่หลายๆหอม ยังอ้อวันนี้พี่น้อง
จวดจ้าดพี่น้อง จ้าด อืม
เบิ่งสีแบบ
อืมน้ำแปลกเฮา
ความเผ็ดบ่ต้องเว้าถึง สามบาทรู้เรื่อง
ทำไปเพื่อง
เสียบลำคอพี่น้อง ว่าแล้วบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
ตอนตั้มบ่เห็นนี่พี่น้องเบิ่งให้ชม
เผ็ดอะไรวะเนี่ย ว่าตำหุ่งมื้อนั้นยังบ่เผ็ดส่ำมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย หนวดบักใหญ่
อืมฮึ ว่าบอกเลย ใช้
ไปเลือกไปเลือกเองกับมือ
เลือกเอง
สดน้ำปลาแดกครับพี่น้อง
บ่มีมันบ่แซ่บเนาะ ก็ เพราะงั้นใช้มือ ใช้บ่วงบ่แซ่บ อืม
นี่ไง นั่น น้ำปลาแดก
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
อืม
สลัดยุบโหลดพี่น้อง
เผ็ดแล้วพี่น้อง
เฮ้ยจดน้ำ
ทางนี้สายสดเด้อ น้ำนัวพี่น้อง สดน้ำ สดน้ำดีบัดนี้มื้อแลงน้องไอ้นี่เลยจองเลยประมาณ น้ำตรงหลวงนะ
อืม
เอา เอาไปเรื่อย
อืม เกิดจากเนาะ อืม
พร้อมสดพร้อม
ผักตั้งใจ ใส่ก่อนมักเล่น หนวดหมึกพี่น้อง สดน้ำนะ อืม หมดผักชีเข้าไป อืม อืม สดเจ้า จวดจวด
เข้ากันครับ
แฟนคลับเฮา นั่งเบิ่งเฮา แฟนคลับเฮานั่งเบิ่งอย่างเดียว อืม
น้องเอ้ย
จวดจ้า
ทั้งกินทั้งเสียบทั้งเผ็ดทั้งเสียบ
อืม
อืม
สดน้ำ อืมเผ็ด
โอ้พริกนะ
ป้าเขาอยากสด
แดงครึ่ง
ป้าเขาอยากสดน้องยุบเอา ยิบเอาแต่ตอน
พริกหลายหด สดก็บ่ได้ สิหายเนาะ
อืม
เริ่มสิแสบท้องพี่น้อง
อืม อืม โอ้ ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง วันนี้เฮาก็ สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ขอขอบใจ